สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด IT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันเช่นเคยนะครับ จะเป็นวิธีการสร้างส่วนของคลิป Reel นะครับ บน IG ของเรากันนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้ก็จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชันที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการสร้างคลิป Reel บน Instagram จะเป็นยังไงมาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นเข้ามาในส่วนของแอปพลิเคชัน Instagram กันได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เราเข้ามาในส่วนของหน้าโปรไฟล์ของเรากันนะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่ส่วนของเครื่องหมายบวกนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนขวามือกันนะครับ ก็ทำการคลิกเครื่องหมายบวกกันโลดครับ หลังจากคลิกเครื่องหมายบวกแล้วก็จะมีส่วนของ Pop up ด้านล่างนะครับ แสดงขึ้นมานะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของคลิป Reel นะครับ ด้านล่างนะครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของการใส่รายละเอียดของคลิป Reel กันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการเลือกสำหรับในคลิปนี้จะสร้างคลิป Reel แบบรูปนะครับ ก็ทำการเลือกรูปกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะเลือกรูปสักรูปหนึ่งนะครับ ก็ทำการเลือกรูปกันได้เลยนะครับหลังจากเลือกรูปแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ทำการเลือก Add นะครับด้านบนขวามือ หลังจากนั้นนะครับ ก็ทำการคลิกในส่วนของ Next นะครับ หลังจากที่เลือกมาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ทำการคลิกไปที่ส่วนของเสียงเพลงนะครับ เพื่อที่จะใส่เพลงกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทำการเลือกเพลงนะครับที่เราจะต้องการใส่บนคลิป Reel ของเรากันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองจิ้มไปสักอันหนึ่งกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะกลับเข้ามาอย่างในหน้าของคลิป Reel ของเรากันนะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะเป็นส่วนของการเลือกในส่วนของจังหวะของเพลงนะครับ ช่วงทำนองของเพลงนะครับ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วครับ ก็คลิกด้านบนนะครับ เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะกลับเข้ามาในส่วนของหน้าคลิป Reel กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ในหน้านี้นะครับก็จะเป็นส่วนของการใส่องค์ประกอบอื่นๆกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของการใส่ชื่อนะครับ ใส่สติกเกอร์นะครับ เมื่อเราใส่ในส่วนของทุกอย่างกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็คลิก next ด้านล่างกันนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะเข้ามาในส่วนของการใส่แคปชั่นกันนะครับ ก็ทำการใส่ส่วนของ หลังจากใส่ในส่วนของรายละเอียดกันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการ เลือกในส่วนของแชร์นะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านล่างกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบก็จะทำการ สร้างในส่วนของคลิป Reel บน Instagram ให้กันนะครับ ก็จะมาปรากฏอยู่ในหน้า โปรไฟล์ของเรากันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะวิธีการสร้างคลิป Reel ใน Instagram นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของมือใหม่หัด IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด IT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการซ่อนในส่วนของยอด กดหัวใจใน IG หรือ Instagram ของเรากันนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของแอปพลิเคชันที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการซ่อนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับเข้ามาในส่วนของหน้า แอปพลิเคชัน Instagram กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เราไปที่ส่วนของ หน้าโปรไฟล์ของเรากันนะครับ ก็หน้าโปรไฟล์เราก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราไปที่เมนูนะครับ ซึ่งอยู่ด้านบนขวามือกันนะครับ ก็จะเป็นส่วนของเมนูที่เป็นขีด3ขีดกันนะครับ ก็ทำการคลิก กันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมา ตามรูปนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของ แท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวของเรากันนะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่า ซ่อนการถูกใจกันได้เลยนะครับ ก็อยู่ประมาณกลางๆนะ ก็ประมาณอยู่ประมาณกลางๆนะครับ ก็ทำการคลิกในส่วนของซ่อนการถูกใจกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าซ่อนการ กดถูกใจกันนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็มันจะมีส่วนของเมนูที่เขียนว่าซ่อนการกดถูกใจกันนะครับ ก็ให้เราทำการเลื่อนในส่วนของปุ่มนะครับ เพื่อที่จะ ซ่อนกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเลื่อนปุ่มกันแล้วนะครับ ในส่วนของการซ่อนการถูกใจซ่อนการกดถูกใจนะครับ ก็จะถูกซ่อนไว้กันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการซ่อนการถูกใจ ซ่อนการกดการถูกใจในIG หรือ Instagram ของเรานะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของมือใหม่หัด IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ